โอ้ รถรอรถรอ นั่งด้วยเดบอสนี่ สองหก เซียวี ทีเด็ด โชคนิธิ ทักทายกันตลอดแล้วครับนี่ <laughs> ว้าว ฝุ่นแท้ เอ่อ รดน้ำหน่อยรดน้ำหน่อย รดน้ำหน่อยวะฝุ่น นี่ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลเหมือนเสียวุฒิหน่อยสิ <laughs> ขับเองตลอดนะยังไม่เคยจ้างคนขับนะ อืม ไม่รู้เป็นไรครับ ว่างมั้งก็เลยไม่จ้างครับ นี่ สองหก มีที่นั่งไหม นั่งด้วยได้ปะ แต่เขาน่าจะมีน่าจะมีลูกชายเขานั่งนะ น่าจะมีลูกชายเขานั่งอยู่นะ เออลูกชายเขาชื่อไอ้แลมโบกินี่นะ เดี๋ยวนั่งกับอินซีก็ได้นะนั่งกับอินซีอินซีมาแล้วไปดูคนขับก่อน
ไม่ได้ยินแล้วพี่พูดอะไรผมไม่ได้ยิน
เออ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  ไป มาแล้วเออเออเออ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออเออ เออ เออ ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย โอ้ก็ยังชั่วหน่อยเอเย็น โอ้ยมิชลินนี่ก็ยังอยู่ตัวเดียวเนาะ <laughs> นี่ครับคนขับคนใหม่ครับโอ้นึกว่าใคร
สวัสดีครับ
บาวโกะ <laughs> มันเป็นยังไง มาขับคันนี้มันเป็นยังไงคันนู้นเป็นยังไง อะ อยากเปลี่ยนแนวเหรอ
อยากเปลี่ยนแนว
หรืออยากเข้าร่วมไอ้ทีมงานโรโบคอป
มาอยู่เป็นโรบอคอป
นี่ ทีมงานโรโบคอปเลยเหรอ โอ้นี่ นมเย็นก็จอดนะช่วงนี้ เออสบายเนาะ ทำไม มันเป็นยังไงมาขับกันนี่ ถามความรู้สึกก่อนดิ ฮะ เรือนิ่มนิ่มกว่า
นิ่มนิ่ม
นิ่มกว่าป่ะ
นิ่มกว่าครับ
อืม คลัตช์ยังเหมือนเดิมป่ะ
เหมือนเดิม
ยังตึกตึกตึกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
น่าจะสปริงห่างกันแล้ว
สปริงกบ
อืม ใช้ได้ใช้ไปก่อนนะสโลแกนเรา <laughs> ไม่รู้พี่กี่กี่วันเข้าอู่อีก
โอ้ยพอแล้ว
ใช่ไหม ขับรถวิ่งเข้าแต่อู่อู่รวยแล้วตอนนี้
อู่รวยย้อนย้อนรถนี่แหละ
เอาคิดดูอ่ะ เข้าอู่จน อู่อ่ะ ได้ตังค์ไปจากพี่เยอะแยะแล้วนะ <laughs> เออ ไอ ไอทำเบรกก็ยังไม่จ่ายค่าแรงเขาเลย นี่ครับ
โอ้
เงียบ
ไม่รู้ดิ
ไป <coughs> อู้ฝุ่นจริงๆว่ะ อืม คลาดก็ยังกระตุกเหมือนเดิมนะตึกๆแต่ออกตัวได้อยู่
สปริงกบ
สปริงกบบ่
สปริงกบ
โอ้ แล้วเราเปลี่ยนสปริงได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ถอดมาเปลี่ยนได้ไหม
จะเอาสปริงแรง
แต่มันก็ต้องแบบฮะ
จะเอาสปริงแรง
ใช่สั่งสปริงมาใส่เลยอะ สักแปดตัว
เราไม่รู้มันเป็นกับอะไรนะ
น่าจะเป็นสปริงตัวนี้แหละไอ้สปริงสี่ตัวนั่นน่ะ อืม นี่เพิ่มเป็นแปดตัวอูแรงกระโดดเลยแหละ
อืมแรงเกินก็ไม่ดีหรอก
โอ้แค่นี้ก็แรงแล้วป่ะ ไปแบบนิ่มๆเลยนะ เสียภาคไปไหนเสียภาคอะ
ซ่อมรถ
ซ่อมรถโอ้รถใหม่ยังต้องซ่อมอีกเนาะ เอ้ย
เปลี่ยนลูกหมากมา
เปลี่ยนลูกหมาก
หมากจัดกับหมากมันส่งมา
อืม อืม ต้องใส่ไหมบางฝุ่นหน้าต้องใส่ไหม ฮะ
ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่มันเข้าสโลแกนไม่ได้
ใส่ โอ้ มันแบบไม่เข้าพวกว่ะ
นั่นแหละ
อีก็มีอยู่เด้พวกนะ <laughs> หรือจะเข้าทีมโรโบคอปแบบมีบางฝุ่น
ทีมเราเขาไม่มีบางฝุ่นเดี๋ยวเขาไล่ออก
โอ้ ใช่ไหม เออ นี่ ก็หมดไปหมื่นสี่นะครับเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ก่อนลงงาน
เหลืออีกคู่หนึ่ง
เออหาพอหา <laughs> เองวิ่งแบบไม่ให้ยางหมดได้ไหม
วิ่งยังไงไม่ให้ยาง
<laughs> มันจะได้เหลือหน่อยดิ เออ แล้วเบรกก็ไม่ไม่ไม่ต้องแตะเยอะเบรกอ่ะอืมแตะก็เบรกหมดเยอะ เออ change เกียร์เอาดิ change เกียร์เอาอ่ะ
ใช่ไหม
อืม change เกียร์เอา เออ เป็นเบรกเยอะพระพระเบรกก็หมดเยอะดิ
ยิงชอบเอาบ่
เออ มีไหมช็อปเบรกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีหรอ
มีแล้ว
ไม่มีไหม ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
ไม่สิบหก
เอ๊ใส่เกียร์นิ่มอยู่นะ เอาซ้ายขวาหน้าหลังนะครับมองดีๆนะครับวิ่งในหมู่บ้านครับ คันนี้นนท์มันใส่ตัวอัดจาระบีหน้าให้ยัง
ใช่แล้วครับ
โอ้แจ๋วเลย เฟืองนี้มันพอดีไหมหรือว่าต้องลดเฟืองอีกคันนี้ มันตึงๆไหม
สำหรับผมผมถอยมันโดนตึงมันก็สู้ได้
อืม ยังสู้อยู่ใช่ไหม อืม
เรื่องเราใหญ่ด้วย
โอ้ สองสี่เองไม่ใหญ่หรอก สู้สู้เสียวีไม่ได้หรอกสองหก
สอง สู้สองหกไม่ได้หรอก เอ็นตูดแต่เวลาออกจากไมโคร
สองหกนี่เฟือง น่าจะเฟืองเก้านะสองหกเนี่ยแหละ
สองหกเก้าสามเก้าเหลือเฟือสองหก
เออ
สิบสามเก้าพอดีหนูพูดถึงมาเลย
อืม นี่ โอ้ เอาถอยก่อน เอากลับบ้านแล้วมั้งนั่นโอ้ กลับเร็วแท้ คิดถึงเมียบ่ วิ่งใกล้บ้านสงสัยเลิกงานแล้วตัดรถแล้วมั้งนี่
วอรถมาเลย
อืมนี่ต้องมีรถน้ำนะครับวิ่งดินนะครับไม่งั้น ชาวบ้านร้องเรียนนะครับ ใจเขาใจเรานะ ไอ้ที่ก็ต้องถม <laughs>
น้ำก็ต้องรถ
เพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีก เอาถึงที่เทแล้วครับ โอ้ แค่นี้นะ อ๋อถอยเทสบายโพดนี่โอ้ไงกรุ๊ปดูครับ อ๋อ มัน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 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ อ๋อบ๊ายบายครับ สายดัน เอื้อเออ ตั้งกองครับนี่ตั้งกอง เรียกตั้งกองแล้วก็ ตัดยอดนะครับ เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ดินแบบนี้ทำงานแบบสบายครับ แต่ว่าฝุ่น นะครับฝุ่นไปหน่อย รถไถก็จะ ลำบากนะ ลำบากตรงฝุ่นดมฝุ่นตลอด ย้อนแสงพอดีเลย เอาเจอกันใหม่สวัสดีครับ